อ่ะวันนี้มาร่วมงาน เปิดตัว TrueVisions NOW เป็นไงบ้างคะเด็ก
ครับผม ก็เราก็ตื่นเต้นนะผมเพราะว่าซีรีส์ซิทคอมของเราก็ on ที่ TrueVisionsNow ครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่สนุกสนาน เพราะว่ามัน ก็ด้วย nature ของเรื่องเราอะมันก็
ๆไปเรื่อย
ไปเรื่อยผมก็ดีใจที่เรามีแพลตฟอร์มดีๆ
ใช่
อย่างเช่น TrueVisionsNow ที่จะแบบว่าให้ทุกคนสามารถรับชมดูแบบว่าแบบไม่ uncut แบบไม่ uncensor แบบว่าดูแบบเต็มที่ครับผม
เดียวลูก
ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกด้วยที่ผมได้มางานแบบนี้ครับใช่ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ซิตคอมเราก็น่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะเราก็ลุ้นเหมือนกันแม้แต่นักแสดงด้วยกันเองก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
เนาะอย่าง Jetlag เราก็ on air ใน TrueVisions NOW เนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้12 13 EP ป่ะ
เพิ่ง on air 13 EP ครับผม
ใช่ครับ 13 ครับผม
เออ
EP ต่อไปเป็น EP 14
ครับ
เออ
ครับผม ก็เขาไอมีอันนี้ยังแขกรับเชิญแขกรับเชิญเป็นใครนะ
ตอนล่าสุดเหรอครับ
ตอนไม่ EP 14
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนที่14เป็น พี่
เอ๊ะเขาประกาศยัง
เยอะมาก
14
อย่าง
ยังโอเคก็ต้องรอดูใช่ครับ
อย่าง
ซึ่งแขกรับเชิญแต่ละคนมาที่มาก็คือว้าวหมดเลย
ครับผมใช่
แต่ละคนก็คือแบบว่าเซอร์ไพรส์เจอคนไหนแบบรับมือยากสุดครับที่ผ่านมา
ไม่ใช่แขกรับเชิญที่รับมือยากสำหรับผมก็ต้องเป็นนักแสดงประจำเลย
ใครครับ
ใช่ครับผม
<laughs> ตัวเองแล้วก็
ใช่ครับ อ๋อไม่ก็
ไม่ครับผม
ของผมน่าจะเป็นพี่นินิวแล้วกัน
เออนี่
ใช่
เออ
ชอบนอกแบบว่าชอบพายเรือออกฝั่งครับ
ก็คือนอกบทตลอด
นอกบทครับผม
เออ
ก็คือไม่เขาจะเริ่ม เขาเริ่มมาในบทก่อน
เออ
หลังจากนั้นก็จะเริ่มไหลไปเรื่อยๆแล้วใช่
<laughs> ซึ่งไหลตลอด
ไม่ใช่ตลอดแต่ว่าก็มีบางครั้งที่เขาจะเลือกเล่นนะผมแต่ว่าก็ดีสนุกดีครับผม
เออ ซึ่งปกติเราก็จะอยู่ด้วยกันสองคน
ใช่ก็ในเรื่องเป็นเพื่อนเพื่อนซี้กัน
ใช่ครับผม ครับเป็นคู่หูสายลับครับผม
ใช่ คู่หูสายลับ
ครับผม
เออแล้วเป็นไงบ้างพอเจอต้องรับมือกับแบบ
ความไปเรื่อย
ความไปเรื่อยของแต่ละคนอ่ะมันเหนื่อย
ผมว่ามันดีนะมันทำให้เราแบบได้แบบ
ใช่
relax เราก็ไม่ต้องเครียดมากเราก็แบบเราก็ไปเรื่องของเราได้เหมือนกันครับ
แต่เราก็ทันใช่ไหม
ทันบ้างครับผมบางอันทันบ้างครับบางอันก็ไม่ทัน ผมก็อั้นขำ
ถ้าตอนไม่ทันทำไงอ่ะ
อาไม่ทันผมก็ยิ้มครับ <chuckles> มันต้องอั้นขำด้วยครับใช่ ใช่
แล้ว หลังจากเนี้ย13 14 EP แล้วจะเจอแบบแขกรับเชิญคนไหนที่แบบเซอร์ไพรส์เราอีกไหม
มีแน่นอนครับผม
ครับต้องติดตามเรื่อยๆครับผม
แน่นอน เพราะว่าตอนนี้เราถ่ายไปถึง เหมือนกำลังจะขึ้น20แล้วกำลังจะถ่ายขึ้น20แล้วแล้วผมพูดได้เลยว่าแบบแขกรับเชิญที่มาเนี่ยผมแบบ อยากให้ทุกคนได้เจอและอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆใช่ใช่
ซึ่งตอนนี้โปรเจกต์ของ Be On Cloud ของเรา ก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับผมยังอยู่
กับ Jetlag เออ
โปรเจกต์ใหม่ก็คือโปรเจกต์ที่ประกาศไปเรียบร้อยแล้วผมแต่ว่าก็อาจจะต้องรอติดตามข่าวสาร
เออ
ผ่านช่องทางของ Be On Cloud ผมเพราะมันต้อง develop แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมใช่ก็ต้องรอติดตามดูอะ
อีกนานไหมอะโปรเจกต์ใหม่ของพวกเราที่แบบว่า
<chuckles>
จะเจออย่างเงี้ย
คือผมไม่กล้าที่จะพูดว่าอีกนานไหมคือแบบว่าอยากให้ทุกคน รู้ว่าเรากำลังทำอย่างเต็มที่อยู่ใช่ครับผมถ้ามันไม่พร้อมเราก็จะไม่เริ่มทำ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าอดใจรออีกนิดหนึ่งครับผม
มันเริ่มหรือยังอยากรู้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วผมสัญญาว่าเริ่ม
เริ่มแล้วครับ
จริงเริ่มจริงๆใช่ไหม
แล้วครับผม เริ่มจริงๆครับผมเริ่ม
เริ่มแล้วครับผม
เออ
จริงๆ
<chuckles> เริ่มแล้ว
<laughs> ของ QP ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<chuckles>
เอา
อืมก็อยากให้ทุกคนติดตามเหมือนกันครับผมใช่อยากให้ทุกคนลุ้นครับ
เออ
อือฮึ
เพราะว่าหลายคนรอไงรอว่าแบบเมื่อไหร่
อา
นับวันรอดู Jetlag ไปแล้ว13
อืม
EP
อือฮึ
เออ
ก็อีกนิดหนึ่งครับผม <chuckles>
อืม นิดหนึ่งครับผม
ผมสัญญาว่าจะคุ้มกับการที่เรารอครับผม
เออคุ้มมากแค่ไหนฮะ
คุ้มมากๆๆๆเลย
คุ้มที่สุดครับผม
อย่างล่าสุดนักแสดงในเรื่องของเราก็โดนแบบว่าถูกเปรียบเทียบโยชิ
ครับผม อืม
เขาถูกแบบว่าฝั่งเพื่อนบ้านเปรียบเทียบแบบหน้าเรามองเรื่องนี้ยังไงว่าแบบจริงๆเขาบอกว่าโยชิสวยเพราะว่าศัลยกรรม อยากให้กำลังใจหน่อยกับนักแสดงในเรื่องเดียวกัน
อืม ผมคิดว่าเขาสวยด้วย inner ของเขาด้วยนะมันไม่ใช่แค่ศัลยกรรมอย่างเดียวเพราะว่าสุดท้ายแล้วแบบว่า มี10คนเขาทำไปหาหมอเดียวกันแต่ว่า หน้าของเราอะมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วไม่ว่าเราจะไปทำกับใครมันก็สุดท้ายมันก็เป็น แบบว่า signature ของเราเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้า
อืม
inner ของใครก็คือ inner ของเขาเราก็ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าแบบว่าคนจะมาวิจารณ์เราคือสุดท้ายแล้วแบบมันสวยด้วย inner ด้วย
โอเคไหม โอเคค่ะเด็กๆ
โอเคครับครับผมก็ฝาก Jetlag ด้วยครับผมทุกวันพุธ
ฝากด้วยเออ
4 ทุ่มครึ่งครับผมที่ TrueVisions Now
TrueVisions Now ครบจบทุกความบันเทิงที่
เออ
TrueVisions Now ครับผม
ครับผม
Jetlag นะคะ
Jetlag ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไอ insert รูปถ่ายรูป